มอเตอร์ลูกนี้พันส่งลูกค้าไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า มันหมุนกลับ โอ้เล่นเอาช่างนอนไม่หลับเลยนะครับ พอได้ยินว่ามันหมุนกลับ ก็นอนคิดว่าเราก็พันทุ่นมันก็น่าจะไม่มีปัญหา มันก็น่าจะถูกอยู่นะก็พันตามเดิม แล้ววันนี้ช่างก็เลยส่งกลับมา ก็เลยมาดูว่า หรือว่าลงถูกไหม ก็รื้อดู ก็หัวสายลงถูกต้อง พันถูกไหมก็มานับรื้อข้างบนขึ้น พัน6ช่องตรงไฟเบอร์ลง3หัวออก พอรื้อข้างบนปุ๊บ6ช่องถูกต้อง พอรื้อชั้น2ปุ๊บ7ช่องจ้าเอเลยครับผม <laughs> ช่างลงผิดครับผม ผิดพลาดกันได้เนาะ ก็ตัวนี้ก็เลยกลับมาก็ พอรู้สาเหตุก็โล่งใจหน่อยก็เดี๋ยวแก้ไขให้ลูกค้านะครับผม สำหรับลูกนี้ขาดทุนแน่นอน <laughs> ขาดทุนยับครับผม ไม่เป็นไร เสียชื่อไม่ได้ครับผม ไปประกอบกันเลยครับ เล่นเรา ช่างคิดมากเลยครับแต่ถ้าเจอสาเหตุแล้วก็โล่งอกครับก็ รู้สาเหตุว่ามันเป็นที่อะไรถึงหมุนกลับ มันมีโอกาสเกิดโอกาสผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยกันก็ที่ทำให้ ทั้งช่างเสียเวลาผมก็ขาดทุนด้วย <laughs> โอเคประกอบกันครับ ไม่มีรอบ3แน่นอนครับ <laughs> รอบ2ก็หนักแล้วครับลูกนี้ นอนหลับแล้วครับคืนนี้ รู้สาเหตุ คืนนี้ช่างนอนหลับแล้ว งานมีปัญหารับประกันนะครับผม ช่างรับประกันให้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ โอเคประกอบฐานเรียบร้อย เช็ค ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นไดสตาร์ท ของรถแหละแต่เขาไปแปลงเป็นปั๊มไฮดรอลิกใช้ยกดัมรถเล็กรถดัมเล็ก เอาไปปั่นเป็นไฮดรอลิกปั๊ม แต่ทุ่นช่างเคยพันประจำ <laughs> อย่าพูดแรง ผิดกันได้ผิดพลาดกันได้ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ รับประกันทุกกรณีนะครับผม เอา ที่ส่งไปมันหมุนซ้าย เดี๋ยวทำให้มันหมุนขวาตามลูกศรนะครับ ตามเข็มนาฬิกา เอามาเทสกันครับ เฮ้ย เล่นช่างเหนื่อยเลยเนาะ โทษใครไม่ได้ครับพลาดเอง พักนี้งานยุ่งอาจจะเบลอครับขออภัยด้วยครับ งานเยอะด้วยครับช่วงนี้ โอเคนะครับหมุนถูกต้องแล้วหมุนอย่างนี้นะครับ โอเค ครับผมจบส่งงานกลับไปให้ลูกค้า ขอโทษขออภัยด้วยครับที่ทำให้เสียเวลานะครับผม